เฮ้ย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อะไรอะไร
เอาติด
ผู้หญิง
ผู้หญิงแล้วไงต่อ
โอ้เอา
กาตะลอง
เออ
อ๋อมีผู้ชายสามคนเดินมาไอคนแรกบอกว่าเรามาถึงแล้ว ที่ดอยผีฟ้า
อีอา
กูรู้แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อดอยแม่งเลยเนี่ยนี่มันดอยผีฟ้ามาถึงแล้ว สายตาของพวกมันสามคนมองไปเห็นกาสะลองเยอะอยู่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครลุกไม่ได้
ขยันเยี่ยวมาเล่า
เรื่องนี้นะ
ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยทีหลังเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดก่อนจะเข้าก็แจกแพมเพิร์สกันให้เรียบร้อย
อ๋อ
เออมองเห็นกาสะลอง
เออ
เออ
เอ้ยเอ้ย
ไอคนแรกคนแรกคนแรก
เออเออเฮียเอาไปพูดมา
เอาไหนเรียกกูเรียก
เสียงมันจ้ะ
โอ้ย
เออ
เออ
เฮ้ย
เออ
อะไรเนี่ย อะไร
คนแรก มึงไอคนที่สอง
อะไร
ฮะ
อะไร
อะไรนะอะไรนะแม่ เออมึงแปลให้ฉัน จับ
เออ
บอกไอ้คนแรกบอกไอ้คนที่สองเฮ้ยมึงไปจับ
เอา เอา เอาเอาเลย
เฮียมีบูอีกวะ บูคืออะไร เออบอกว่าไอ้คนแรกบอกคนที่สองมึงอะไปจับกาตะลองแล้วกลับไปที่เมืองกู ว่าไม่ใช่แน่เลย ไม่น่าใช่
ว่ากอกลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะถามพวกมัน
ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงเมาควันไปไหน
ขำห้า ขำห้าเลยมึงเล่นดิไอ้ห่าพี่ก็บอกให้กู
มันจะรู้เรื่องกันไหม
เดี๋ยว เหี้ยแล้วเมื่อวานมามองมาทำไม
เอา เอาเองเอาเองเองไปโอ้
โอ้ยโอ้ยผาย มันบอกว่าเดี๋ยวให้ไอ้คนที่สองเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ยไปจับกาสะลอง แล้ววิ่ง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 ไปทางโน้น
เ
เฮียเฮียเฮีย
ใช่ไหม